ข่าวดีของประเทศไทยและข่าวร้ายของเขมร จีน ลาว และรัสเซีย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ คนไทยควรจะรู้ว่าปัจจุบันประเทศไทย สามารถผลิตหัวรบขีปนาวุธระยะไกลได้สำเร็จแล้ว รวมไปถึงเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่พัฒนาร่วมกับประเทศอิสราเอล และต่อไปนี้คำว่าเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ที่ยิงปูพรมไปแบบไร้จุดหมาย เหมือนอาวุธเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของเขมรที่ซื้อจากจีนและรัสเซีย ที่เคยใช้ยิงสุ่มออกไปมั่วไปหมด มันจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยอีกแล้ว ปัจจุบันเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของกองทัพไทยที่พัฒนาร่วมกับอิสราเอล สามารถยิงกำหนดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำพร้อมกันหลายลูก และหลายจุดของตำแหน่งการทำลาย นอกจากนี้กองทัพไทยยังสามารถผลิตเครื่องยิงจรวด ดี ที ไอ พัท ที่มีอานุภาพทำลายสูง และสามารถยิงออกไปได้ไกลมากถึง หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำ แต่ที่น่ายินดีมากที่สุดก็คือกองทัพไทยสามารถผลิตเครื่องยิงขีปนาวุธแบบนำวิถีและไม่นำวิถีในระยะไกลได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และเครื่องยิงจรวดชนิดนี้สามารถใช้ร่วมกับขีปนาวุธไฮมาร์สของสหรัฐอเมริกาได้ แถมยังมีความแม่นยำพอๆกัน แต่ที่เด่นที่สุดก็คือ ขีปนาวุธที่ไทยประดิษฐ์ขึ้น มีอานุภาพการทำลายล้างที่สูงมากกว่าจรวดไฮมาร์สของสหรัฐอเมริกาเสียอีก กล่าวกันว่าขีปนาวุธลูกเดียวของไทยประดิษฐ์สามารถยิงไปโจมตีเรือรบเขมรที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ ที่จีนสร้างขึ้นในฐานทัพเรือเลียม ที่เมืองศรีหนุวิวของเขมรได้อย่างสบาย คราวนี้มาดูความเฮงซวยของฮุนเซนกันบ้างครับ ผมทำนายเอาไว้ไม่เคยผิดพลาดว่าฮุนเซนจะต้องบากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยอย่างแน่นอน และในที่สุดก็เป็นจริง ฮุนเซนมาขอร้องให้ไทยช่วยส่งพุทธศิลป์และอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการกีฬาซีเกมจำนวนมาก และร้องขออย่างมาก รวมไปถึงท่าทีอึกอักอักอยากให้ไทยช่วยเหลือปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างหนักในกรุงพนมเปญและหลายเมืองใกล้เขตแดนติดกันที่ล้วนประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรง นอกจากภัยแล้ง ประชาชนหลายแสนคนก็ไม่มีน้ำกินน้ำใช้แล้ว ฮุนเซนยังไม่มีเงินที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยที่เริ่มสูงท่วมหัว และในแหล่งน้ำต่างๆก็เต็มไปด้วยกองขยะที่สกปรกเต็มเมืองไปหมด และเป็นที่น่าอับอายต่อสายตานักท่องเที่ยว และผู้คนที่จะเดินทางมาชมซีเกมที่ใกล้จะมาถึงแล้ว น้ำไม่มีกินมีใช้ อาหารและที่พักก็ต้องสกปรกอยู่ทั่วไปในประเทศเขมร แล้วจะให้นักท่องเที่ยวที่ไหนเขาอยากจะมาเที่ยวกัน แถมหน้าแตกหมอไม่รับเย็บหลายแผล เพราะเพิ่งออกมาประชาสัมพันธ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมจากโจรทนำทะเมย มาเป็นประเพณีสงกรานต์ให้มีชื่อเรียกเหมือนประเทศไทย ลงทุนไปแทบงบประมาณหมดหน้าตัก ประเทศดันทะลึ่งเกิดภัยแล้งอย่างหนักซ้ำเติมเข้าไปอีก ส่วนข่าวร้ายของผู้นำลาว คาดการณ์ว่าไม่เกินกลางปีหน้า วัฒนธรรมที่สวยงามของหลวงพระบางจะเละตุ้มเป๊ะไปหมด เมืองที่สวยงามและเงียบสงบจะเต็มไปด้วยกองขยะสกปรกและธุรกิจบันเทิงและยาเสพติดของจีนเข้ามาแทน จะเกิดโรงแรมต่างๆของทุนจีนขึ้นบานเป็นดอกเห็บ และจะเต็มไปด้วยกลุ่มทุนธุรกิจศูนย์เหรียญ คนจีนจะเดินกันเต็มเมืองหลวงพระบาง และรวมไปถึงตลาดสีหอมของลาวที่เวียงจันทร์ ก็จะกลายเป็นย่านไชน่าทาวน์ที่เต็มไปด้วยคนพ่อค้าชาวจีน โดยมีคนลาวเป็นลูกจ้าง ลาวจะกลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่เป็นแหล่งค้าประเวณี และเป็นสถานที่พักผ่อนของกลุ่มนักยาเสพติดในทั่วโลกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ส่วนข่าวร้ายของรัสเซียก็คือ ปูตินจะประกาศยกระดับสงครามจากธรรมดาในยูเครนมาเป็นการยกระดับให้เป็นสงครามนิวเคลียร์กับชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและนาโต้ จากการรับฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้เป็นประเทศล่าสุดในปัจจุบัน ผลก็คือมีคนรัสเซียหนีตายสงครามอาจจะเกิดขึ้นภายในประเทศมากถึงกว่า สี่แสน คน ได้ทยอยหลั่งไหลหอบนำเงินมาหลบอาศัยอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด จึงเหมือนเป็นตัวประกันให้กับประเทศไทย ไม่ให้ปูตินนึกเพี้ยนเพี้ยนยิงนิวเคลียร์ข้ามหัวประเทศญี่ปุ่น มาตกแถวประเทศอาเซียนได้ ส่วนข่าวร้ายของจีน เป็นอันว่าการหลีกเลี่ยงการทำสงครามกับสหรัฐอเมริกา นับวันจะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นทุกที การกระทำของผู้นำไต้หวันที่ไปเยือนสหรัฐอเมริกา เป็นการตอกหน้าสีจิ้นผิงอย่างเจ็บปวด และประกาศรับรองให้ไต้หวันเข้าร่วมเป็นสมาชิก ซี พี ที ที พี ยิ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกามีแผนที่จะรับรองให้ไต้หวันเป็นประเทศ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับจีนอีกต่อไป หากเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้จีนทุ่มงบประมาณทั้งหมด แบบเทหน้าตักไปที่กระทรวงกลาโหมทั้งหมด เพื่อเตรียมรับมือการทำสงครามกับสหรัฐอเมริกา ส่วนความสัมพันธ์ส่วนตัวกับปูตินนับวันยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ เมื่อปูตินเริ่มรู้ว่าสีจิ้นผิงเล่นการเมืองแบบตีสองหน้า หน้าหนึ่งก็ออกมาค้านปูตินเรื่องการติดตั้งนิวเคลียร์ในเบลารุส กับติดตั้งใกล้พรมแดนของฟินแลนด์ ส่วนอีกหน้าหนึ่งก็สร้างภาพผูกสัมพันธ์กับชาติอาหรับให้หันมาคืนดีกัน เพื่อตนเองจะได้กินรวบเรื่องพลังงานน้ำมัน หากเกิดปูตินถูกลอบสังหารหรือพ่ายแพ้สงครามต่อยูเครนที่มีสหรัฐและนาโต้พร้อมกลุ่มประเทศ อี ยู รวมไปถึงชาติยุโรปตะวันตกทั้งหมด คอยช่วยเหลือยูเครนแบบออกหน้าอย่างชัดเจน ถ้าเป็นแบบนี้จีนจะต้องเผชิญกับสภาวะถดถอย ของโครงการขยายอิทธิพลลงมาสู่กลุ่มประเทศอาเซียนอย่างมาก รวมไปถึงนโยบายต่างๆที่จะเป็นการสร้างเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของประเทศจีนทั้งหมดด้วย และสงครามสกุลเงินหยวนของจีนที่เปิดหน้าพร้อมสู้ศึกกับสหรัฐอเมริกาอย่างเปิดเผย โดยเฉพาะการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับประเทศผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ของโลก ที่สหรัฐอเมริกาเคยมีอิทธิพลเหนือกลุ่มประเทศเหล่านี้มาก่อน นั่นยิ่งตอกย้ำให้สหรัฐอเมริการีบเร่งเปิดศึก ทางกำลังทหารกับจีนให้เร็วยิ่งขึ้น เพื่อปกป้องการขยายอิทธิพลของจีนเข้ามาสู่กลุ่มประเทศอาหรับนั่นเอง มีหลายคนเคยพูดว่าหากเกิดสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศจีน เกิดขึ้นจริง โลกของเราคงรับมือกันไม่ไหว แต่สำหรับผมแล้ว เชื่อว่าพวกเราจะได้เห็นภาพสงครามเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น และมันจะจบลงอย่างรวดเร็ว เมื่อผู้ชนะจะนำอาวุธที่ทันสมัยที่สุดออกมาใช้ในศึกสงครามในครั้งนี้ และทุกอย่างก็จะกลับสู่สภาวะปกติ เมื่อมีอีกประเทศหนึ่งออกมายอมรับความพ่ายแพ้ของตนเอง แต่สิ่งที่โลกกำลังชี้ให้มนุษย์ทุกคนให้รับรู้ความจริงก็คือ นับจากนี้ไปผู้คนนับกว่า สี่พัน กว่าล้านคน และมีประเทศมากกว่าครึ่งโลก จะต้องเผชิญกับสภาวะขาดแคลนอาหารอย่างหนัก เกิดขึ้นในทั่วโลกอย่างรุนแรงที่สุด และไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน ขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เดชา นฤนาถ วันที่ ห้าทับสี่ ปี หกหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ คลิปนี้ถ้าหากแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ